สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ StepGeek ด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะเรานั้นมีพักแล้วก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเองเราอยู่กับมือถือรุ่นล่าสุดนะฮะจาก Xiaomi นั่นเองนะฮะ Mi 6 นั่นเองนะฮะหลายๆคนนั้นอยากเห็นอยากรู้อยากดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างได้จับแล้วเป็นไงบ้างพี่ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยมันเจ๋งยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแล้วเราจะพูดถึงตัวที่น่าจะดีขึ้นจาก Mi 5S และก็ตัวที่อาจจะด้อยกว่า Mi 5S เล็กน้อยด้วยนะฮะสำหรับตัวของ Mi 6 เนี่ยสิ่งแรกเลยที่ณดุจรู้สึกเลยอย่างแรกเมื่อสัมผัสเลยคือจอฮะ ขอบดำนะฮะของจอภาพเนี่ยมันหายไปแล้วนะฮะตอนที่เป็น Mi 5S เนี่ยคุณจะเห็นว่าขอบดำเนี่ยมันเยอะมากๆนะฮะแต่อันนี้เนี่ยแทบไม่มีแล้วนะฮะจะเห็นเลยว่านี่คือการพัฒนานะฮะอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับหน้าจอนะฮะตัวเครื่องนั้นมีความโค้งมนนะฮะไปทั้งตัวเลยนะฮะดูแล้วมันโค้งดูหรูหรามากๆนะฮะสวยงามดูดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับสเปคที่ต้องบอกว่าโอ้โหเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าร้องโย่นะฮะทันทีเลยเมื่อคุณได้เห็นคะแนน Antutu Benchmark ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้จริงๆแล้วไม่ได้อยากใช้เลยเพราะว่าตามหลักคือมันอยู่ที่การใช้งานด้วยแต่หลายๆคนอยากรู้ว่ามันเร็วกว่าอะไรยังไงนะฮะคะแนนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราทำดีๆนะมันก็จะตกประมาณ 170,000นะฮะโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 170,000ถ้าอย่าง Snap 820เนี่ย LG V20 นี้ล่อไปประมาณ 150,000นะฮะ S8 เนี่ยประมาณ 160,000 กว่าๆนะฮะอันนี้ที่เรา test มานะตอนที่เรา test เนี่ยอันนี้คือที่เรา test ไว้จำได้ใช่ไหมฮะก็ S8 เนี่ยประมาณ 160,000 นิดๆนะฮะอันนี้จะอยู่ประมาณ 170,000นะฮะโดยเฉลี่ยหมายถึงว่าที่ทำได้นะถ้าดูอ่านจากคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนก็บอกเหมือนกันว่าพี่ครับผมทำได้สูงกว่านั้นนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ตกประมาณ 160,000 นิดๆแต่ว่าตัวเนี้ยทำดีๆเนี่ยแตะไปถึง 170,000ทำดีๆคืออะไรอาจจะแบบเคลียร์แอปเคลียร์แรมปิดเครื่องอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าณดุจไม่ทำเพราะว่าไม่รู้จะทำไปทำไมนะฮะก็เลยกดไปเพราะโดยปกติแล้วเราไม่ได้อะไรจริงจังอะไรกับเรื่องของคะแนนอยู่แล้วฮะอยู่ที่การใช้งานอย่างที่พูดไปว่าไม่ใช่ว่า CPU ตัวใหม่จะต้องดีที่สุดเสมอไปนะเพราะว่า810ก็พิสูจน์ได้เห็นมาแล้วว่ามันผิดพลาดเป็นอย่างไรแม้ทั้ง808เองก็ไม่ได้ดีเลิศเลออะไรนะถ้าเทียบกับตัวของ820และก็821นะฮะเรียกว่าต่างกันมากดีไม่ดีตอนที่801ออกมาเนี่ยออกมาก่อนอีกนะยังได้รับคำชมมากกว่า810แล้วก็808ต่างหากนะฮะต้องบอกอย่างนั้นคะแนนไม่ใช่ทุกอย่างฮะคะแนนไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ Android 7.1.1 นะฮะมาพร้อมกับ CPU Snapdragon 835 เป็น CPU ที่แย่งกันแทบจะโลกแตกนะฮะมาพร้อมกับการ์ดจอนะฮะ Adreno นะฮะ540นะฮะ ความละเอียดจอนะฮะเป็นแบบ Full HD นะฮะกล้องหลังอยู่ที่12ล้านพิกเซลนะฮะตัวนี้ ROM อยู่ที่64นะฮะเริ่มต้นมาเนี่ยมีรุ่นแรกเลยเป็น ROM 64เลยนะฮะแรมมาพร้อมกับแรม6กิกเลยนะฮะROM 64นะฮะ ROM 64แรม6เลยนะฮะที่มาถึงเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัวของกล้องหน้านะฮะอยู่ที่8ล้านพิกเซลนะฮะแต่ว่าเป็น8ล้านที่เป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันตัวนี้ก็มีความโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกล้องคู่นะฮะอย่างที่ทุกคนทราบดีว่า ตอนนี้เหมือนเป็นสมัยนิยมแล้วใครๆก็ต้องมีกล้องคู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะตัวกล้องคู่ตัวนี้ก็ทำงานไม่ได้ต่างจากแบรนด์อื่นๆนะฮะอย่างหัวเว่ยนะฮะ P10 หรือแม้กระทั่ง Nubia นะฮะตัวนี้ตัว Nubia M2 นี่ก็เป็นกล้องคู่3ตัวนี้ทำงานกล้องคู่อยู่ในลักษณะแบบเดียวกันนะฮะก็คือไอ้เบลอๆนั่นแหละนะฮะปรับค่า F โบกงโบเก้ก็แล้วแต่คนจะเรียกกันไปนะฮะซึ่งไอ้3แบรนด์เนี้ยก็ลักษณะการทำงานของกล้องคู่เนี่ยมันเป็นลักษณะไปทางออกไปทางเดียวกันนะฮะต้องบอกอย่างนั้นจะต่างจาก LG ที่จะใช้เลนส์ Ultra Wide แทนนะฮะอันนั้นก็จะประหลาดกว่าคนอื่นเข้าไปเลยนะฮะ สำหรับตัวเครื่องเนี่ยเท่าที่ลองเล่นๆดูเนี่ยความเร็วก็ถือว่าเร็วมากฮะแต่ถามว่าเร็วแค่ไหนคือทุกวันเนี้ยทุกอย่างมันก็เร็วจนแบบจนไม่รู้จะเร็วยังไงแล้วฮะมันอยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือมันเร็วไหมคือกดปุ๊บมันมาเลยมันพุ่งมันพุ่งพุ่งเลยนะฮะแต่ถามว่า821พุ่งอย่างนี้ไหมมันก็พุ่งนะมันก็พุ่งพุ่งอย่างนี้แหละนะฮะไม่เห็นจะต่างกันเท่าไหร่ นะฮะเร็วไหม กดปุ๊บวิ่งพรึบพรึบพรึบนะฮะเนี่ยคือ Snap 835 ซึ่งแน่นอนว่าการทำงานทั่วไปต้องเร็วขึ้นภาพรวมเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะแป๊กเหมือนพวก810นะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างดีกว่าความร้อนก็ดูแล้วควบคุมความร้อนได้ดีกว่ารุ่นที่แบบพัฒนาอย่าง810ด้วยนะฮะแล้วก็820 821เนี่ยดูเหมือนจะร้อนกว่านี้นิดๆเลยนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันไอ้เพราะเรายังไม่ได้เล่นอะไรจริงจังหรือเปล่านะฮะแต่ว่าพอเอาไปถ่ายรูปเล่นหรืออะไรก็ดูออกมาแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เหมือนกันนะตัวนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะ ROM ด้วยฮะ ROM นี่ก็เป็น ROM โมอยู่นะฮะตัวนี้ที่ใช้อยู่เห็นว่ามีเมนูไทยนะเพราะ ROM จริงเนี่ยจะเป็น ROM China อยู่เลยนะฮะ ก็มาดูอย่างอื่นกันมะลองเล่นเกมกันดูดีกว่านะฮะความจริงมันก็ไม่ต้องลองเล่นก็ได้ฮะเพราะว่า Modern Combat เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เล่นได้มาตั้งแต่ ชาติปางไหนแล้วฮะตั้งแต่สมัยบางระจันก็เล่นกันได้แล้วนะฮะแต่สมัยนี้มันก็ไม่รู้จะเอาเกมอะไรบางคนก็บอกให้ไปเล่น Marvel Future สิครับพี่ กราฟิกสูงดีนะครับแต่พี่ต้องเล่นไปนานๆนะครับแต่พอดีว่าไม่ได้ว่างเล่นอย่างนั้นจริงๆนะฮะต้องขอโทษด้วยนะฮะไม่ได้มีเวลาเล่นอะไรแบบนั้นนะฮะ ใส่มั่วนะฮะไม่ต้องคิดว่าเอ้ยอันนี้อายุ33จริงเปล่ามั่วฮะกดไปงั้นละฮะเลขอะไรอยู่ใกล้นิ้วก็กดไป นะฮะ ตายหมดถามว่ารู้สึก แตกต่างไหมจาก821 820ไม่รู้สึกฮะไม่รู้สึก นะฮะ คือไอ้820 821มันก็เล่นได้แบบเนี้ยนะฮะแล้วไอ้พวกการ์ดจออย่าง Mali G71 MP 20นะฮะ20แกนอะของ S8 มันก็เล่นได้อย่างนี้แหละนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า มันน่าจะมีเรื่องรายละเอียดบางอย่างที่เป็นเรื่องกราฟิกนะฮะที่อาจจะทำให้สู้ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเอาแบบ user นะฮะใช้กันแบบความรู้สึกของเราเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันก็เหมือนกันอะมันก็เร็วๆแค่นี้ก็เร็วหัวทิ่มแล้วเนี่ยคือ เล่นมือถืออยู่เนี่ยหัวทิ่มเลยนะเร็วจัดคือมันเร็วมากแล้วอะคือพี่จะเร็วแค่ไหนกันนะ มันไม่มีอะไรจะต้องมาแบบโหพี่มันเร็วจี๊ดมากเลยเนี่ยการเคลื่อนตัวเร็วกว่ามีอะไรโอ้โหไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะมัน ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น มันรู้สึกอย่างนี้มาตั้งแต่แบบซีรีส์820 821แล้วไง ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรอีกนะฮะ ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดนะฮะก็ไหลลื่นนะอ่ะไม่ต้องพูดอะไรนะฮะ โอเคนะฮะก็ถือว่าเล่นได้ดีนะฮะอีกสักเกมนึงแล้วกันนะฮะ Exile Zero นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยฮะว่าจอภาพเนี่ยมันมีขอบดำน้อยลงนะฮะและอย่างที่จะพูดไปเลยนะฮะว่า ตัวของเครื่องนะฮะอย่างMi 6 ตัวนี้เนี่ยนะฮะหน้าจอเนี่ยยังเป็น IPS อยู่นะฮะแน่นอนว่าการแสดงผลสีดำเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้ดำสนิทนะฮะก็จะไม่เหมือนพวกจอ LED อย่าง AMOLED นะฮะหรือ OLED นะฮะก็จะไม่เหมือนตัวนี้ก็จะแบบต้องบอกก่อนว่าแสดงผลสีดำได้ไม่สนิทนะฮะก็เวลาเทียบกับพวกนูเบียเนี่ยจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าเรา เอาเข้ากล้องเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าจอมันกระพริบก็คือเนี่ยมันเป็นจอ LED นะฮะมันจะกระพริบตึดๆแต่ถ้าเป็น IPS เนี่ยมันจะไม่กระพริบแบบนั้นมันจะไม่เป็นใช่ไหมฮะ แต่ว่าการแสดงผลสีดำก็แตกต่างกัน แต่ไม่ได้แปลว่าจอ LED กระพริบนะเดี๋ยวเข้าใจผิดกันอีกหมายถึงว่าเวลามันเข้ากล้องเนี่ยเราจะได้เห็นว่ามันกระพริบแค่นั้นเองแต่ว่าเวลาใช้จริงๆมันก็ไม่เห็นหรอก เพราะตาเรามองไม่ทันนะฮะใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้ก็กลับไปไล่ดู รีวิวนะฮะ Nubia M2 ซะจะได้เข้าใจว่าทำไมมันกระพริบนะฮะ
Easy as we had hoped.
แต่ไม่ต้องห่วงมันตามองไม่เห็นนะฮะย้ำไว้ก่อนเดี๋ยวตีโพตีพายกันอีกนะฮะ
Earth year 2375.
เนี่ยฮะ ตัวเกมเนี่ย การแสดงกราฟิกนะฮะถ้าโอ้นี่แสงเงามาครบนะฮะคือถ้าเป็นรุ่นก่อนๆที่กราฟิกอาจจะไม่ถึงเนี่ยเวลาแสงเงามันก็จะหายไปมันก็จะตัดออกนะฮะตัวนี้เนี่ยรายละเอียดนะฮะของแสงเงาเวลารถวิ่งรถอะไรเนี่ยโอเคเห็นชัดๆว่าผ่านว่าดีนะฮะ นี่เลยฮะ เด็ดๆเลยเงาเงาอะไรนี่เห็นหมดนะฮะ
So, you must be the new recruit.
นี่ฮะก็โอเคคือยังไงมันก็เล่นได้ฮะแค่เปิดให้ดูเฉยๆนะฮะไม่ได้อะไรนะฮะดังนั้นใครที่คิดว่าจะเล่นเกมนะฮะไม่ต้องห่วงเรามั่นใจว่าMi 6เล่นได้ดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเอาละฮะในเรื่องของจอภาพนะฮะเรามาดูกันดีกว่าจอภาพเนี่ยจะเห็นว่าขอบดำเนี่ยน้อยลงนะฮะแต่ก็ ยังมีขอบข้างๆอยู่ไม่ได้แบบเป็นเชิงว่าไร้ขอบซะทีเดียวนะฮะการแสดงผลเนี่ยสีสันเนี่ยทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะยอดเยี่ยมเลยแน่นอนว่าสีคงสู้ OLED ไม่ได้ฮะแต่เรื่องมุมมองนี่ไม่ต้องห่วงฮะรับรองว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะฮะความคมชัดนะฮะก็ถือว่าคมชัดเลยนะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะเห็นก็คือชัดๆจะๆนะฮะเดี๋ยวมาลองเปิดลำโพงกันดูนิดนึงนะฮะ เสียงดังมากฮะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นเลยลำโพงเสียงดังมากนะฮะซึ่งผิดวิสัยมือถือที่กันน้ำได้ฮะปกติมือถือที่กันน้ำได้เสียงจะไม่ดังขนาดนี้อันนี้ดังมากนะฮะ ดังมาล่ะ ดังมากนะฮะดังมากแล้วก็สีสันดีมากๆมุมมองมิติอะไรเราชอบนะฮะคือนอกจากพี่แกจะแรงสุดเหวี่ยงแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยเรื่อง entertain แกเนี่ยลำโพงเนี่ยมาได้ค่อนข้างดีลำโพงก็มีอันเดียวนะฮะอีกอันหนึ่งก็เป็นตัวหลอกเหมือนกัน ตัวนี้รองรับชาร์จไวด้วยนะฮะสำหรับใครที่กลัวว่าจะชาร์จช้านะฮะไม่ต้องกลัวชาร์จเร็วแน่นอนนะฮะ 100% เอาละเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็เหมือน MIUI ทั่วๆไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ แอปพลิเคชันซ้อนกันนะฮะก็คือFacebook 2 อันหรือว่า Line 2 อันนะฮะก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องถ่ายภาพกันนะฮะกล้องถ่ายภาพนะฮะของ Xiaomi Mi 6 เนี่ยจะออกแบบสว่างๆนะฮะจะได้ความเหลืองๆสว่างๆนะฮะสามารถปรับโหมด Beauty ได้นะฮะปุ่มทางขวาเนี่ยจะมีแบบอัจฉริยะนะฮะมีแบบขั้นสูง นะฮะเวลากดถ่ายก็กดปุ่มนี้ อ่ะถ่ายเลยลองดู นะฮะการจับชัตเตอร์ก็ถือว่าทำได้ดีฮะแล้วภาพก็นิ่งด้วย นะถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลนส์ไม่ค่อยกว้างฮะอันนี้เป็นเหมือนแบบเป็น ไอเรางงๆเหมือนกันคือเลนส์มันจะไม่ค่อยกว้างนะฮะแต่ก็ไม่ถึงขนาดแคบแต่ก็ไม่ได้กว้าง อันนี้คือแปลกมากปกติเขาน่าจะใส่เลนส์วายแบบวายจริงๆมาคือ Xiaomi มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นนะฮะเนี่ยฮะถ้าอยากรู้ว่าเลนส์วายเป็นไงคุณดูแล้วกันนะดูถืออย่างนี้คือเห็นยันเอวอะนะฮะแต่ว่าตัว Xiaomi เนี่ยมันเห็นไม่ถึงนะฮะเนี่ยคือเลนส์วายกับไม่วายมันต่างกันมากนะมันเห็นเลยว่าเป็นยังไงซึ่งตรงเนี้ยเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ใส่เลนส์วายมานะฮะส่วนโหมดต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเซลฟี่กลุ่มหรืออะไรก็ตามแต่ก็อยู่ประมาณนี้ฮะถามว่าถ่ายได้ไหมก็ถ่ายได้ฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เลนส์วายเท่านั้นเองนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะตัวกล้องหลังนะฮะเมื่อกดปุ่มนะฮะที่เป็นรูปบุคคลตัวนี้นะก็จะมีทำการ หน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะฮะซึ่ง เราจะเปิดรูปที่เราถ่ายไว้นะฮะก็คือรูปนี้นั่นเองนะฮะจะเห็นเลยว่าเมื่อเราใช้โหมด เลนส์คู่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเห็นภาพเป็นลักษณะแบบนี้ฮะนะฮะแบบนี้เลยเลนส์คู่นะฮะซึ่งอย่างที่พูดไปว่าคุณต้องปรับตั้งค่าให้เหมาะสมนะฮะไม่งั้นมันจะดูปลอมมากแต่ถามว่ากินเส้นผมกินวัตถุไหมกินฮะจะเห็นเลยว่ากินวัตถุเหมือนเดิมมันก็อารมณ์เดียวกันนะฮะไม่ว่าจะหยิบรุ่นไหนที่เป็นกล้องคู่ลักษณะแบบนี้มาใช้งานนะฮะเราก็จะเจอแบบ เบลอไม่ค่อยจริงเท่าไหร่นะฮะก็กดไปที่กล้องคู่นะฮะหลังจากนั้นคุณก็ถือไว้นะฮะแบบนี้อ่ะเห็นยัง โฟกัสนะฮะ move farther away มันจะบอกว่าให้ เนี่ยครับพอเรา มันจะบอกเลยว่าให้ระวังวัตถุนะฮะห่างไป 2.5 เมตรอันนี้แอบยากมากเลยทำคนเดียวเหมือนคนบ้าเลยนี่ฮะตัวอย่างภาพที่ได้ คือมันไม่จริงอ่ะคุณเข้าใจป่ะว่ามัน ไม่จริงมันก็เป็นอย่างนี้หมดไอ้กล้องคู่นะฮะแล้วก็ อันนี้มันจะทำงานลักษณะคล้ายๆ iPhone เหมือนแบบเอ้ยพอยังไม่ถึงปุ๊บก็แบบเอ้ยคุณดึงออกไปอีกซิดึงออกไปอีกซิดึงออกไปแล้วโอเคทำงานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเบลอๆแบบมันก็เอาไว้เล่นสนุกๆได้ฮะแต่ถ้าคุณจะจริงจังกับการทำ bokeh หรือทำแบบเลนส์ fix ที่มันแบบละลายจริงๆเนี่ยเราไม่แนะนำนะเพราะว่าเราเห็นคนทั่วไปมาโชว์รูปแล้วเราปวดหัวมากเลยนะฮะคือมันดูไม่จริงดังนั้นก็ต้องใช้ให้เป็นนะฮะอยู่ที่กลืนของคนถ่ายด้วยนะฮะต้องค่อนข้างระวังเรื่องนี้ เอาละคุณผู้ชมฮะนี่คือการทดสอบและการมาทดสอบข้างนอกน่าจะดีกว่านะฮะเปิดโหมด Portrait ปุ๊บนะฮะมันก็จะแบบ โหมด เหมือนกับเขาเรียกนะใช้กล้องคู่นะฮะก็จะสามารถถ่ายกล้องคู่มาได้ก็ถ้าคุณเล็งระยะถูกๆนะฮะดีๆหน่อยคุณก็จะได้ภาพที่แบบ ค่อนข้างโอเคมากนะฮะส่วนเรื่องการถ่ายในที่แสงน้อยฮะในที่นี่ตรงนี้คือแสงไฟมีแค่ดวงเดียวถือว่าค่อนข้างน้อยแต่ว่า ในที่นี้แสงน้อยมากฮะแต่ว่าก็ยังสามารถถ่ายได้ค่อนข้างดีมากก็คือเนี่ยฮะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นMi 5S มันจะถ่ายได้สว่างกว่านี้นะฮะสว่างกว่านี้แต่ถามว่าตัวนี้ถ่ายที่มืดดีไหมไม่ถ่ายโอเคนะใช้ได้อยู่นะฮะภาพต่างๆก็ออกมาถือว่าโอเคนะฮะก็อย่างที่พูดไปว่าการที่เราชอบกล้อง Mi 5S มากกว่าไม่ได้แปลว่าตัวนี้กล้องห่วยอันนี้คนละเรื่องกันกล้องตัวนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่า เราแค่ชอบ Mi 5S มากกว่าเท่านั้นเองนะฮะสำหรับตัวนี้ก็เวลาเราปรับโหมดนะฮะก็จะยังมีโหมดแบบเดิมๆอยู่นะฮะส่วนการอัดวิดีโอก็ยังอัดวิดีโอแบบ60 fps ไม่ได้นะฮะก็จะมีโหมดถ่ายรูปจะเอาเป็นแบบไหน square นะฮะหรือว่าจะใช้แบบ ธรรมดานะฮะก็สามารถปรับได้หมดนะฮะปิดตรงนี้ก่อนปรับโหมดแล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะตั้งค่านะฮะก็จะมีอัตราส่วนของภาพนะจะเป็น 4:3 16:9 นะฮะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็แต่ว่ามันจะยังไม่มีวิดีโอแบบ60 fps นะฮะตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยสำหรับใครที่ต้องการงานวิดีโอนะฮะแบบ60 fps เนี่ยไม่มีนะฮะคุณภาพวิดีโอนะฮะจะเห็นเลยว่าได้แบบ 4K Full HD นะฮะ HD แล้วก็ SD นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนะฮะโหมดของวิดีโอเนี่ยก็จะมีslow motion ด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากเล่น slow motion เดี๋ยวเราได้ดูแน่นอนว่ามัน slow ได้ประมาณไหนนะฮะแต่ว่าการที่คุณจะถ่าย slow motion จะต้องถ่ายในที่ที่มีแสงเยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันต้องจับชัตเตอร์แบบเหมือนถ่ายภาพรัวๆนึกภาพง่ายๆแบบ ถ้าแสงไม่พอมันก็จะแบบไม่โอเคภาพมันจะแบบ แตกอะไรเงี้ยเพราะว่ากล้องมันก็จะทำการปรับของมันเพื่อให้เห็นภาพด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะผ่านเรื่องกล้องไปฮะเรื่องเกมก็ผ่านไปเรื่องจอก็ผ่านไปลำโพงก็ผ่านไปนะฮะ GPS ก็ดูไม่เดินมั่วนะฮะก็ยังอยู่ของมันได้นะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไร นะฮะเอาซูมเข้าไปนะฮะก็ดูดิไม่เดินด้วยเห็นไหมแล้วว่าตัวMi 6เนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างประทับใจนะคือไอ้เรื่องเร็วเนี่ยเรารู้สึกว่าเร็วแล้วก็รู้สึกว่า835น่าจะไม่ใช่ CPU ที่ล้มเหลวด้วยน่าจะเป็น CPU ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างเร็วมากนะฮะแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆตอนนี้ก็อย่างคู่แข่งอย่าง OnePlus นะฮะก็เตรียมตัวเอา835เนี่ยไปใส่ใน OnePlus 5 แล้วนะฮะก็หลายๆคนก็อยากจะรอ OnePlus 5 ก็อีกคนก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่รอ OnePlus 5 ส่วนใครที่รอMi 6 อยู่ถามว่าพี่ครับมันเจ๋งกว่า Mi 5S อย่างไร 1 เลยมันเร็วกว่าแน่นอน 2 การออกแบบเราว่าสวยกว่าเยอะนะฮะสวยกว่า Mi 5S อันนี้ความรู้สึกเรานะแล้วก็จอเจออะไรเนี่ยก็ขอบเขิบอะไรที่มันดำๆแบบเป็นปืดๆแบบข้างๆก็หายไปนะฮะการทำงานโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้แล้วก็กันน้ำแบบละอองน้ำส่งน้ำสาดได้ด้วยอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบซุ่มซ่ามก็ถือว่าโอเคนะฮะลำโพงดังมากฮะดังมากๆเลยอันนี้เราชอบมากนะฮะลำโพงดังๆนะฮะอ่ะอย่างไรก็ตามแต่นะถามว่าข้อเสียคืออะไรเรามองว่าข้อเสียของMi 6กลับเป็นเรื่องของกล้องมากกว่านะที่ เราคิดว่ามันน่าจะดีกว่า Mi 5S แต่ไปไปมาเอ้าเรากลับชอบกล้องของ Mi 5S มากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่ากล้องตัวนี้มันแย่นะ เพียงแต่ว่า Mi 5S มันดูดีกว่าเท่านั้นเองนะฮะก็อยากจะบอกให้ทราบไว้ตรงนี้ละกันเนาะสำหรับใครที่อยากเลือกซื้อ Mi 6 นะฮะก็หาซื้อได้นะฮะที่ร้านป้าข้างบ้านทั่วไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลให้กับเราด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการรีวิวใหม่ๆนะฮะรุ่นใหม่ๆด้วยจากทางเรานะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะนี่คือ Xiaomi Mi 6 ฮะและนี่คือรายการ StepGeek ฮะยินดีที่รู้จักทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะนี่คือการอัดวิดีโอนะฮะจาก Mi 6 นั่นเองนะฮะก็สามารถที่จะเลือกโฟกัสนะฮะแตะโฟกัสได้ถ้าเกิดเราปรับโหมดนะฮะให้มันแตะเพื่อเลือกจุดโฟกัสนะฮะแสงเสริงนะและดูจากจอเนี่ยดีมากเลยนะฮะดูดีมีสกุลเลยทีเดียวทั้ง ท้องฟ้านะฮะสีรถต่างๆเนี่ยโอ้โห ดูมีสกุลมากนะฮะ เนี่ยแตะปุ๊บก็ชัด อ๋อใช้ได้เลยนะ ดูดีมีสกุลมากอันนี้ดูจากจอมือถือนะ แล้วก็มีระบบกันสั่นนะฮะเป็นไงระบบกันสั่นจะดีไหม ก็ สวยงามชัดเจนดีนะฮะรถเลิศอะไรก็โอเคแต่ว่าเป็นแบบนี้เราต้องแตะเองตลอดนะฮะถ้าเราเลือกอีกแบบนึงมันก็จะแบบ ไม่ต้องแตะนะฮะโอเคนะฮะโอเคนี่คือการอัดวิดีโอนะฮะจากMi 6นั่นเองกันสั่นยังไงเมื่อกี้เดินมาคงรู้แล้วนะ